ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ภูทอกภูทอก
ภูทอก
วัดป่าภูสิงห์น้ำทิพย์ครับ
วัด น้ำพริก
เออ
ฮะ
อันนี้กำลังจะเดินขึ้นไปไหนข้างบนวะ
ใช่
ใช่
นู่น
ไหวไหมเนาะ
ไหวไหวไหว
ไม่ไหวไหว
ครับดูทาง
มีน้ำตัวช่วยอยู่
ดูทางขึ้นมาเลย
มีน้ำตัวช่วยพ่อมาเล่นน้ำได้ไหมพ่อ
เล่นไม่ได้
ได้ไหม
ดูสิดูสิ
พ่อเล่นน้ำได้ไหม
เล่นได้แล้ว
ได้เหรอ
ครับดูลักษณะหินที่ นะครับ บริเวณทางขึ้นนะครับ
พ่อเดินหน่อย
วัดป่าภูสิงห์ น้ำทิพย์นะครับ ดูทางขึ้นครับโคตรชันนะครับ
พ่อ
เด็กๆจะขึ้นครับก็พาเด็กๆขึ้นไป
แต่แม่รออยู่ข้างล่าง
อืมส่วนแม่ก็ รออยู่ด้านล่างเดี๋ยวพ่อเก็บของกันแป๊บนึง ฮะ ไป
พ่อถือหน่อย
อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง เดี๋ยวมันจะตกเขาลูก ตอนนี้เราอยู่สูงมากครับตอนนี้ <laughs> ดูทางขึ้นครับ อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งอย่ากลิ้งตกลงมานะครับ เหมือนขึ้นภูเขาย่อมๆครับตอนนี้ ดูเส้นทางที่ขึ้นครับ โอ้โห ทางมันโคตรชันเลยครับ ครั้งแรกที่มาครับจะมี ทางขึ้นก็จะมีอย่างนี้ครับ หินดานครับ อยู่สองข้างทางครับ หินลักษณะคล้ายงูครับก็มีครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มาครั้งแรกครับไตตันไตตัน ไตตัน
ไตตันออกกำลังกาย
มานี่มานี่
ว่าไตตันออกกำลังกาย
ไม่เอานี่จะตกลงนู้นเลยนะน่ะ
เออมันจะตกช่วยไม่ได้นะ
เออช่วยไม่ได้นี่นะนั่งลง
พ่อ
พ่อทำไมพี่เขาขึ้นไปได้ล่ะ
พ่อ
ขึ้นไปแค่นั้นพอนะเหนื่อย
พ่อแต่แต่ตันอยากลง
ไม่ ขึ้นไปขึ้นไปถึงบันไดก็พอ
อ่า
เออใช่ขึ้นไปถึงบันไดก็พอ
อ่า
ขอบันไดขออีกสี่ขั้น
โอเค
ขอสิบขั้นขอ
พ่อ
ครับ
สิบขั้นไม่ว่าเอาสิบขั้นนะ
ตอนนี้ขึ้นมาสูงนะครับ
ยี่สิบ พ่ออยากขึ้นสูง
พ่อ พ่อ
พ่อขอเอายี่สิบขั้น
คันนี้แล้วมันไม่ไหว
อยากเอาสามล้าน
โอ้โหสามล้านสามล้านมันก็ขึ้นไปแล้ว
มือหน่อย โบกมือนะครับ <laughs> เก่งมากครับเด็กๆ โอ้ เราอยู่ที่วัดป่าภูสิงห์น้ำทิพย์นะครับตอนนี้ขึ้นมาได้ ประมาณครึ่งภูเขาแล้วนะครับ ส่วนไอ้ตัวป่วนทั้งสามนะครับ ขึ้นมาได้ยังไงฮะ
ไม่รู้
ฮะ
หัวใจเต้นแรงมาก
หัวใจเต้นตุบๆเลยครับ
นั่นก็เหมือน
ดูทางขึ้นครับ
กินน้ำหน่อย
เออตายแล้ว น้ำใช้ประหยัดนะครับเหลือขวดเดียวนะครับ โอเคไหม
จริงเหรอ
อืม
โอ้
มามา
เดียวไปไม่ถึงอ่ะ
มาไหว้พระก่อนเร็ว
เรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนั่นน่ะ
ฮะ
ยังไม่ถึงครึ่งทาง
เอาแค่นี้พอไม่ไหวแล้ว ก็จะมีหินนะครับ
พ่อเก็บน้ำหน่อย
เฮ้ยนี่หินลักษณะเหมือนหน้าพระพุทธเจ้าเลยพุทธรูปเลยเนี่ย ตรงนี้ครับ
ที่หมาแล้วจะลงยังไงไม้แทงดัก เมื่อวันจะลงยังไงเราต้องคานลงนะ
กัปตันเดตันกระโดดมาเลย
คานลงแบบนี้หลายชั่วโมงเลยนะ
พ่อ
ฮะ
มาแล้ว
ดูทางขึ้นครับโคตรชันนะ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งใช้กำลังเยอะ
สวัสดีครับใช้กำลังเยอะอยู่เนี่ย
ในบ้านก็เหมือนกัน
อย่า
อย่าอย่าอย่าพอ เด็กๆเก่งกว่าเราอีก ทางชันแบบประมาณว่าเฉียงขึ้นประมาณสัก สามสิบองศาครับ ต้องเดินแล้วเอี้ยวตัว เดินแบบไมเคิลแจ็คสันครับ นั่นคือประมาณการความชัน โอ้โหมีสลาอยู่ข้างบนด้วยครับ
ไม่มีแรง
พักก่อนพักก่อนเลย
ขนาดกินน้ำแล้วเนี่ยยังไม่หาย
เป็นไงบ้าง
ต่อไปพ่อคัน
ไม่รู้ขึ้นมาได้ยังไง
พ่อคัน
กับเด็กๆครับ คือด้วยความไม่รู้ครับ ก็ อยากพิสูจน์ ตัวเองด้วยแหละ เด็กๆก็เก่งมากครับ ขึ้นมาได้ถึงนะครับ ข้างล่างครับสูงเหมือนกันครับ
พ่อโคตรสูง
อืม โอ้โหเอาถึงแค่นี้พอนะ โอ้โหครับ
อย่าพึ่งให้สูงก่อน
ดูเพื่อนๆเขาไปที่ไหนกัน
เขาบอกให้ตามไป
มันเป็น
ทางลงก็ทางลง
ฮะ โอ้มี
ลงดีกว่า
กุฏิพระด้วย ตรงนั้นน่าจะเป็นทางขึ้นอีกชั้นหนึ่งครับ
พ่อดู
ฮะเดี๋ยวพาไปดูวิวครับ วิวหลักล้านนะครับตรงนี้
ดูวิวเสร็จก็จะไปสูง
ฮะ
ลงไปไหนอ่ะ ก็ลงนี่พ่อทางลงไม่ใช่อุ้ยพ่อ
โอ้โหเราขึ้นมาสูงมากเลยนะครับตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
เป็นความสำเร็จของพี่กัปตันนะครับ
ใช่ครับ
กับพี่ไททันนะครับไปดูเดินเดินระวังนะตรงนี้
ใช่ครับ
บันไดมันค่อนข้างผุนะครับ
เฮ้ยเขาเขียน เสียวมากเลย ตรงนี้เสียวมาก อ๋อจุดชมวิวไงพ่อ
เก่งมากครับ
พ่อจุดชมวิว
เด็กๆวันนี้ ไปดูจุดชมวิวระวังระวังมันเป็นภูเขานะ รอพ่อก่อน กัปตัน
กลัวจัง
ฮะกลัวไหม
กลัว
หาพิสูจน์จิตใจตัวเอง
ขาสั่นโอ้ไม่ไหวโอ้ขาสั่น
ตั้งก็
มันแข็งแรงไหมล่ะ ระวังระวัง
แรงพ่อไม่แข็งแรง
เนี่ย
โอ้โห
ขึ้นมาแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับเด็กๆเอาละสูงมากครับตรงนี้
ขาสั่นแล้ว
<laughs> ดูวิวเลยครับ
มาดูขาเข้าไปหน่อย
เออโอเคไปไปไปเข้าไปเดี๋ยวมันจะตกไปเขี่ยขาทำไม ถ้าเด็กๆมาด้วยต้องระวังครับ
โอ้
ไหว้พระไหว้พระ ไหว้พระครับโอ้พระพุทธรูปสวยงามมากครับ
แต่กันขึ้นมาสูงมาก ตรงไหนก็สวย
ชมวิวรอบๆครับแบบพาโนรามาครับสามร้อยหกสิบองศา นี่เมื่อกี้เอาเดินมาจากตรงนู้นครับตรง ศาลาตรงนู้นครับ
โอ้
ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนิดนึงกัปตัน โอ้วิวแบบ พาโนรามาเลยครับตอนนี้
ถ้าเราโยนรองเท้า
เป็นสถานที่ลับนะครับดูจาก Google แล้วก็มาเลย